ความตื้นตันใจของเหล่าบลิงยังไม่จบแต่เพียงเท่านั้นนะคะ ดูค่ะ สาวๆแปลงร่างแล้วนะคะ ดูสิ มาโมเมนต์น่ารักเรียบร้อยนะคะ โอ้โห เก๋กันมากทุกคนเลยนะ หนูลิสนี่มาดนักธุรกิจนะคะ ระดับโลกเลยทีเดียว น้องแชงนี่อย่างเท่เลยนะคะ มีความอาร์ตสูงมากนะ ส่วนพี่ซูนะคะ แล้วก็เจนนี่นะ น่ารักมุ้งมิ้งมากกับชุดสีดำที่เหมือนนัดกันมาเลย ลูกคุณสุดๆนะคะ คือทั้งสี่สาวนี่ลูกคุณหนูสุดฤทธิ์ค่ะ แต่ที่พวกเราภูมิใจมากๆนะคะ ก็คือ blackpink สร้างประวัติศาสตร์อีกแล้ว ที่เห็นอยู่ในมือกับยิ้มกว้างๆแบบนั้นคือ ได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์แห่งจักรวรรดิบริติชนะคะ หรือว่า Most Excellent Order of the British Empire เลยค่ะ จากสมเด็จพระเจ้าชาลส์ที่ 3 นะคะ คือมันคือที่สุดของเกียรติยศสูงสุดของอุตสาหกรรม K-POP นะคะ ในความเป็นเกาหลีใต้เลยทีเดียวค่ะ และสิ่งที่เจ้าชายขอแทนเราเรียบร้อยแล้วนะคะ คือพระองค์ทรงตรัสว่า ผมอยากเห็นพวกคุณแสดงสดสักครั้งหนึ่งนะคะ นะ พูดขนาดนี้แล้วต้องจัดแล้วหรือเปล่านะคะ ซึ่งสาวๆก็ตอบว่า พวกเราก็ฝันถึงเรื่องนั้นเหมือนกันค่ะ ก็คืออยากจะจัดให้ดูนะ อยากจะแสดงสดกันไปเลยนะ กลางพระราชวังเลยได้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็คือเป็นความภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ซึ่งที่เห็นสาวๆยิ้มไม่หุบแบบนั้นนะคะ เพราะว่าตื้นตันใจจริงๆค่ะ อย่างคิงชาลส์ที่ 3 นะคะ ท่านก็เป็นกษัตริย์แห่งอังกฤษใช่ไหม ทรงพระราชทานพระราชเครื่องราชอิสริยาภรณ์นะคะ MBE ให้กับ blackpink อย่างที่เห็นเนี่ย ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นตัวท็อประดับโลกทั้งนั้นที่เคยได้รับนะ แล้วก็น้อยมากที่จะได้กัน ก็คือนี่ค่ะ 4 เต่าทอง The Beatles นะคะ วงในตำนาน แล้วมันก็ไม่แปลกค่ะที่ทางอังกฤษจะมอบให้กับวงอังกฤษด้วยกันใช่ไหม พอเขาเนี่ยแบบ ยังคลั่งรักอยู่อะไม่ว่าสมาชิกจะล้มหายตายจากอะไรก็ใช้ AI ปลุกขึ้นมาแล้วก็เพลงของ The Beatles ก็คือยังติดชาร์ตอยู่ตลอดเวลาจริงๆนะ ไม่ว่าจะผ่านมากี่สิบปีนะคะเขาเรียกว่ากำแพงวัฒนธรรม แล้วก็เรื่อง taste ในการฟังเพลงของเขาอะจริงๆนะเขาเป็นประเทศที่ปิดเลยนะเขามีชาร์ตเพลงมีอะไรของเขา แต่การเปิดรับ blackpink ขนาดนี้เปิดรับภาษาเกาหลีขนาดนี้คือนี่มันสุดยอดมากแล้วก็เรียนเชิญสาวๆมาให้เกียรติสาวๆมากๆเลยโอ้โหแอดฟังแล้วแอดบอกเลยนะว่านี่มันเป็นเรื่องที่ขนลุกมากๆนะคะ กับสิ่งที่สาวๆเนี่ยได้ทำเอาไว้อีกแล้วนะ ทุกประวัติศาสตร์ แล้วก็เขาเรียกว่าทำในทุกสิ่งที่ เคป๊อปหญิงจะเคยทำเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีคนที่ได้รับอีกนะคะ ก็เรียกว่าเป็นเบอร์ใหญ่มากอย่างคุณแม่อาเดลก็เคยได้ แล้วก็เอ็ดชีแลนเท่านั้น สรุปก็คือมีเป็นวงก็คือวงเดียวคือ The Beatles นะคะ ส่วนศิลปินเดี่ยวก็คืออาเดลและเอ็ดชีแลนเท่านั้น แล้วก็มาเป็นเขาเรียกว่ากลุ่มที่ 4 นะคะ หรือว่ารายชื่อที่ 4 ของศิลปินที่ได้รับเกียรติยศนี้ก็คือ blackpink นั่นเองนะคะ ซึ่งที่เห็นสาวๆก็อยู่ที่พระราชวังบักกิงแฮมนะคะ โดยมีประธานาธิบดียุนแล้วก็สุภาพสตรีหมายเลข1นะคะ ไปร่วมด้วยนะคะ แล้วก็นี่แหละมีสาวๆ blackpink นะคะ แยกย้ายกันนั่งในแต่ละจุดแต่ละจุดที่เขาเตรียมไว้ให้นะ นั่งกับพระราชอาคันตุกะทั้งหลายนะคะ ซึ่งก็เลยทำให้เห็นอาการนะเขินอายมองกันลัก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 แบบนั้นแหละค่ะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วก็คือเหมือนทำตัวไม่ถูกอะเนาะ เพราะเราตามเชียร์มา blackpink ก็คือยังเป็นเด็กน้อยอยู่เสมออะไม่ว่าจะไปเวทีระดับโลกก็คือ สาวๆเนี่ยเขา performance แล้วเขาก็องค์ลงเฉพาะเวลาที่แบบแสดงไง แต่เวลาที่อยู่นอกเวทีหรือ moment ที่เราได้เห็นต่างๆเนี่ยก็ยังคงน่ารักแล้วก็ตะมุตะมิอ่ะพอเจอแบบนี้ก็เลยทำตัวไม่ถูกนะคะ ขอกำลังใจกันใหญ่เลยว่างั้นเถอะ นอกจากนี้นะคะยังมีเรื่องที่น่าสนใจก็คือเขาบอกว่าการปรากฏตัวของทั้ง 4 สาวนะที่เป็น K-POP สายอินเตอร์เนี่ยนะคะที่พระราชวังบักกิงแฮมเนี่ยเลยทำให้ blackpink เป็นเกิร์ลกรุ๊ปวงที่ 2 ค่ะ ต่อจาก Spice Girl นะคะที่เคยสนทนากับเจ้าฟ้าชายชาลในปี 1997 นะคะ เรียกว่าตอนนั้นเข้ามาก็ยังแบบ แซบๆตัวแม่เลยนะคะ เรียกว่าหลังจาก Spice Girl นะคะก็ยังไม่เคยมี กลุ่ม เขาเรียกว่า Girl Group ที่ไหนเนี่ยได้เข้ามาพื้นที่ตรงนี้แล้วก็ได้รับเกียรติขนาดนี้อีกนะคะจนมาถึงนี่แหละ blackpink นะ วงดำชมพูสุดฮอตฮิตของเรานะคะ ก็ทำให้เห็นว่า blackpink เนี่ยสร้างภาพลักษณ์ให้กับเกาหลีมากแค่ไหนเนาะให้มีศักยภาพบนเวทีโลกนะ โอ้ซึ่งแบบสร้างความสนใจได้หลายเรื่องจริงๆนะคะ และที่เราภูมิใจซ้อนไปอีกก็คือน้องลิสเป็นคนไทยคนเดียวที่อยู่ตรงนั้นนะแล้วก็ได้รับเกียรติที่สูงที่สุดขนาดนี้ เราก็ภูมิใจในความเป็นคนไทยมากๆนะ เพราะว่าเชื่อว่าทั่วโลกก็สนใจและรู้แหละว่าน้องเป็นคนไทยนะคะ พอเห็นแล้วมันก็ปลื้มจริงๆนะ รู้สึกปลื้มจริงๆที่น้องมาได้ไกลถึงจุดนี้ แล้วก็พร้อมจะ support กันต่อไปด้วยนะคะ คิดถึงสาวๆ blackpink มากๆเลยทุกคนเนาะคิดถึงกันหรือเปล่านะ คิดถึงสาวๆแค่ไหนลองฝากคอมเมนต์ไว้แล้วกันเนาะว่าเห็นแล้วรู้สึกยังไงบ้าง แต่แอดบอกเลยว่าลุคนี้คือลูกคุณมากหรูหราไฮโซก็คือคาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดแล้วอย่างแน่นอนนะสำหรับ4 member วันนี้แอดไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ